พี่น้องคะอีกแล้วอีกแล้วบอกไปหลายร้อยพันคลิปแล้ว ในเรื่องของการดึง ในเรื่องของการหยิกในเรื่องของการหยังก็ตามที่เกิดขึ้นหน้าเวทีพี่น้อง ล่าสุดก็คือวินาทีเลยที่อาอายโดนดึงเกือบตก อันนี้คือเกือบตกเลยพี่น้องคะเกือบตกดีที่พ่อจ๋าจับไว้ทัน พี่น้อง มื้อวานนะคะก็เพิ่งบอกไปเรื่องของการดึงดึงแรงแล้วก็ดึงกระโปรงน้อง มื้อนี้ก็คือดึงอีกแล้วแต่หันเกือบตกเวทีพี่น้องคะจนคนรอบข้างไอ้ที่ว่าแฟนคลับเพิ่นอยู่ทางหัวเวทีนะพี่น้องคะที่ว่าเพิ่นเกาะหน้าเวทีน่ะแบบต่างคนต่างตกใจมากแบบมองแบบฮะอิหยังคือเฮ็ดปานนี้พี่น้องคะแล้วพ่อจ๋าคือแบบอย่าดึงเด้อครับหน้าเสียแบบหน้าเปลี่ยนเลยพี่น้องคะก็คือ ได้ไปเห็นก็คืออ่าทางเพจ The Geek นะคะพี่น้องคะได้ออกมาลงในเรื่องราวคือวินาทีที่อีหลาอายนะคะพี่น้องคะก็คือรับรางวัลหน้าเวทีก็คือเป็นทิปเนี่ยพี่น้องคะเป็นทิปเป็นเงินอยู่หน้าเวทีกับแฟนคลับนั่นแหละพี่น้องคะแล้วบังเอิญบังเอิญพี่น้องคะโดนดึงเกือบเป็นตกแล้วคือดึงไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ดึงเพราะรักหรือดึงเพราะอะไรนะดึงแบบเหมือนกับจะให้มันตกมาให้ได้เลยพี่น้องคะแล้วคือดีที่พ่อจ๋าจับอาอายไว้ทัน ช่วยไว้ทันพี่น้อง พอเห็นคลิปก็ตกใจแล้วก็หน้าเสียไปเลยว่า ขนาดชี้แจงหรืออัดคลิปหรือพูดไปหลายต่อครั้งหลายครั้งต่อครั้งแล้ว แต่ก็ยังมีคนทำแบบนี้เหมือนเดิมอ่าพี่น้องมีคนทำแบบนี้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็คือเฮ็ดคือเก่าไปดึงมือเขาไปเฮ็ดไปจับเขาเท้าเกิดขึ้นมาไผสิรับผิดชอบเว้าไปหลายรอบแรงพี่น้อง แต่ก็ยังคือเก่าในเรื่องเรื่องนี้พี่น้องคะอาจจะเป็นแบบอาจจะเมาบ่เอ่อเมาหรืออาจจะแบบตั้งใจดึงให้ ออนซอนตั้งใจดึงจะให้มันตกหรือว่าออนซอนน้องคักบ่ฮักน้องเลยบ่ฮักเป็นคือต้องเฮ็ดขนาดนี้นะคะ พี่น้องคะก็คือนี่ เห็นคลิปก็คือแบบบ่ไหวพี่น้องคะเฮาเป็นอ่าเฮาเป็น เอฟ ซี เฮาเป็นแฟนคลับ แล้วมาเห็นศิลปินเฮาโดนการกระทำที่แบบอย่างนี้ใครจะทนไหวพี่น้องคะแล้วคือไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ครั้งแรกที่น้องโดนคือเป็นหลายครั้งมาก แต่น้องก็ยังควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้ดีมากๆเลย พี่น้องคะนี่ต้องขออนุญาตคลิปนะคะ นี่สำหรับเพจ The Geek นะคะ พี่น้อง เห็นแล้วแบบโอ้ย พี่น้องคะเบิ่ง อ่ะ เอาเบิ่งไหมพี่น้องคะ พี่น้อง แล้วคือถ้าบอสนกไม่จับจะเกิดอะไรขึ้น พี่น้องคะ เพราะมันไม่ใช่เบาๆ มันแรงมาก พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงข้อยคือศูนย์แท้ ใส่ล่ะพี่น้อง นี่ น่ะ อ่ะ รักน้องออนซอนน้องได้บ่คือมาเฮ็ดกันคักขนาดนี้ พี่น้อง แล้วคือยายข้างๆก็คือตกใจว่า แบบเอ้าคือเฮ็ดคือกล้าเฮ็ดคือเฮ็ดได้จั่งซี้ นี่แหละพี่น้องคะถึงแบบทำไมถึงต้องทำก็บอกไปหลายรอบแล้วว่าถ้าเมาก็อยู่ในส่วนของเจ้าของอยู่หม้องที่เจ้าของอยู่ อยากจับมือก็จับได้ก็จับค่อยๆอย่าไปจับแรงจนดึงเขาเกือบลงมาปานนี้ ถ้าพ่อจ๋าช่วยไว้ช่วยไว้ไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เกิดอะไรขึ้นแล้วอาจจะแบบหน้าคุบลงไปข้างล่างแล้วมันบ่แม่นติดบ่แม่นต่ำๆพี่น้องคะมันสูงมากๆเวทีคำว่าเวทีคือมันสูงมาก อ่า แล้วตกลงไปทำยังไงล่ะ ยิ่งน้องใส่ส้นสูงพี่น้องแฮ่งใส่ส้นสูงบัดนี้โอ๊ยพี่น้องคะบ่อยากคิดไม่อยากคิดถึงว่ามันจะเกิดอะไรมันจะแบบโอ้โฮพี่น้องคะแล้วแฟนคลับแต่ละคนคือแบบปกป้องน้องแล้วก็ด่าคนคนนั้นได้แบบสะใจมากๆเลยพี่น้องคะอืม แฟนคลับก็คือสงที่โตนน้องพี่น้องคะที่โตนน้องว่าเออนี่แหละแต่ละวันต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้แบบเสียสุขภาพจิตพี่น้องอืมแล้วแฟนคลับบอกว่าจับได้แต่อย่าดึงน้องนะคะอันตรายมากเผื่อน้องตกเวทีใครจะรับผิดชอบกล้องน่าจะแพนไปดูคนดึงเนาะอยากเห็นจังอีหลีพี่น้องคะอยากกินหน้าคนดึงว่าเป็นจั่งใดคือกล้าเฮ็ดได้ขนาดนี้คันแม่นลูกแม่นหลานเจ้าของไปอยู่เทิงเวทีแล้วถูกผู้อื่นทางไกลทางใดมาดึงสิบ่สูนคักแน่แท้บ่พี่น้องคอมเมนต์บอกว่าดึงน้องทำไมคะอันตรายขอบคุณพ่อจ๋าค่ะที่ช่วยน้องไว้ทันพี่น้องคะจับแรงขนาดนั้นแถมดึงน้องอีกทำทำไมคะอ๊ะอายตัวแค่นิดเดียวเองจะทำอะไรคิดด้วยถ้าน้องตกเวทีน้องเจ็บตัวคุณจะรับผิดชอบไหมน้องยื่นให้น้องยื่นมือนะคะให้จับทุกคนแต่ถ้ารักน้องอย่าดึงน้องอย่ากระชากน้องเลยค่ะพี่น้องคะแม่นอย่าทำอย่างนี้เลยสงสารเด็กอ๊ะอายตัวเล็กนิดเดียวคิดว่าเด็กน้อยวัยสิบเอ็ดปีมันสิส่ำใดพี่น้องคะสิบ่ส่ำสิบ่ส่ำเอวส่ำนี้สิแบบเหมือนกับบนเวทีเนาะอาจจะตัวสูงตัวใหญ่อยู่เพราะว่าใส่ส้นสูงแต่ลงไปล่างล่างเวทีลงไปข้างล่างเวทีคือโตน้อยๆคือจั่งเด็กน้อยทางบ้านเรานี่แหละพี่น้องคะที่หยอกเล่นหัวเราะแล้วก็โตน้อยๆเพราะแบบอายุแค่สิบเอ็ดขวบหนึ่งพี่น้องเอาหยังมากมายกับเด็กน้อยผู้นี้อ้อนี่แหละพ่อเขาก็พ่อเขาก็อยู่ก็ช่างดึงเนาะบ่ได้หนังสือคักบอสนกก็อยู่ข้างๆก็ช่างดึงจะแม่นบ่ละอายจะแม่นแบบเฮ็ดแบบเออเนี่ยเป็นใดกูดึงอ๊ะอายได้จั่งซี้บ่ไปแบบโชว์พาวว่าเจ้าของจับมือแล้วดึงจั่งซั้นจั่งซี้โอ้พี่น้องคะบ่ไหวอีหลีนำคนประเภทนี้ที่ท่านหนึ่งบอกว่าไม่รู้จะดึงกันทำไมมันเป็นเทรนด์ติน้องตัวนิดเดียวไม่ให้จับก็ว่าเขาหยิ่งโอ๊ยเนาะเออพี่น้องมันเป็นเทรนด์ติในการดึงคนงึดคันว่าคันบ่ค่อยจับคันบ่ให้จับก็สิว่าหยิ่งซั้นซี้แหละพี่น้องคะเดี๋ยวก็จักมื้อพี่น้องคะจักมื้อถ้าแบบน้องโดนเยอะๆหรือโดนแบบในการดึงการกระชากเยอะๆลางมื้อลางเทื่อลางเวทีลางหม้องเจ้าแฮ่งสิบ่ได้จับฮอดมืออ๊ะอายสกุณาภรณ์พี่น้องเพราะว่าเขาต้อง save ต้อง save เด็กต้อง save อ๊ะอายต้อง save ศิลปินในวง ไม่ใช่ว่าจะแบบไปดึงเขาเป็นสันสีแล้วเขาเกิดอาการแบบกังวลว่าถ้าให้จับคนนี้อีกให้จับอีกจะโดนดึงอีกไหมจะโดนอีกไหมจะโดนอีกในการดึงในการกระชากอีกไหมเออพี่น้องนี่แหละอย่าหาเฮ็ดนั่นคือหอสิบ่ได้จับเลยซ้ำเพราะว่าบอสหนูก็คือเนี่ยที่โตลูกสาวไงเนี่ยอย่าไปจับพอแล้วถ้าจะจับก็แบบให้คนให้ผู้ใหญ่จับแทนประมาณนี้แหละพี่น้องคะนี่แหละอย่าหาเฮ็ดอีกจักเทื่อถึงจะแบบว่าอาจสิแบบเจ้าเฮ็ดเทื่อนี้แล้วผู้อื่นเขาบ่ได้เฮ็ดนำเขาอยากจับมือเขาอาจสิบ่ได้จับก็ได้นั่นแหละพี่น้องคะอืมรักแหละแต่ไม่สมควรที่จะมาดึงน้องอืมน้องยิ่งตัวเล็กอยู่เมตตาเอ็นดูน้องให้ถนอมน้องดีกว่าค่ะอันนี้คือแมนพี่น้องคะแมนพ่อจ๋าดูแลลูกสาวได้ดีมากนี่ค่ะโอ๊ยมาดึงหลานแห้งแท้ตกลงไปจะให้ตีจังไดน้อแฟนคลับว่าพี่น้องคะตอนที่โตนคักโอ้ยดึงเฮ็ดหยังแฟนคลับคนว่าพี่น้องไม่รู้จะดึงไปทำไมไม่สงสารน้องเหรอคะน้องยิ่งตัวเล็กๆพี่น้องเอ้ยงืดแห้งงืดได้แบบว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้เยอะมากๆเลยแล้วคืออายก็คือให้จับทุกคนนะคะให้จับทุกคนบ่แม่นว่าให้จับบ่แม่นว่าบ่ให้จับก็คืออายให้จับทุกคนแล้วน้องก็ไม่ได้แบบว่าจะมาหยิ่งจะมาอะไรให้จับทุกคนแต่ว่ากะถ้าให้น้องจับทุกคนแล้วก็ให้เจ้าก็แบบควรที่จะรักษาน้ำใจควรที่จะเอ็นดูทะนุทะนุถนอมดีกว่าบ่ต้องมาเฮ็ดให้เขาเกิดความตกใจเกิดความวิตกกังวลในเรื่องเรื่องนี้อืมเกิดมื้อหน้ามื้อหนึ่งขึ้นมาเขาบ่ให้จับแล้วก็ว่าเขาหยิ่งอีกล่ะแล้วก็ว่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้อีกล่ะบ่ติดตามอีกแหละบ่ซัปพอร์ตอีกล่ะอะนะพี่น้องคะอันนี้ก็มีส่วนมีส่วนในการที่แบบว่าเนี่ยถ้าน้องโดนเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ได้จับเลยก็เป็นได้นะคะพี่น้องคะนี่แหละมื้อนี้ก็มีข่าวเรื่องราวในการน้องโดนดึงเยอะมากเด็กอะไรโดนดึงโดนคนกระชากโดนคนดึงกระโปรงโดนคนจับมือหยิกมือเยอะมากแต่น้องก็ยังไม่มีความโกรธแค้นกับคนที่เขาทำเพราะว่าคิดเสมอว่าเขาอาจจะรักอีหลาหรือเปล่าเขาอาจจะเอ็นดูอีหลาหรือเปล่านี่แหละค่ะพี่น้องคะความคิดเด็กน้อยวัยสิบเอ็ดปีนี่แหละเงินบ่พี่น้องนี่แหละมื้อนี้ก็มีข่าวข่าวของอายสกุณาพรเนาะสู่พี่สู่น้องฟังอีกเช่นเคยค่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องสาวคำพลอยด้วยค่ะพี่น้องคะเพื่อสิมาอัพข่าวข่าวของน้องอายสกุณาพรให้พี่น้องได้ฟังกันค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ